โอ้โห ปอด โอ้ประกาศโอ้โหเออเอาอันนี้มาเทศเลยโอ้
สวัสดีครับมื้อนี้ผมมาเบิงนะครับมื้อนี้ผมมาเบิงสถานที่ถ่าย เอ็ม วี นะครับแล้วก็เลยมีข่าวดีทางสปปลาวนะครับหรือแขวงสะหวันนะเขตนะครับที่อยู่ติดบ้านนาเวียงแก่เนาะพี่น้องเนาะอยากได้ฝ้ายเมฆาอยากได้ผู้หญิงนะครับอยากได้นางเอกนะผู้ใดคิดว่าเจ้าของสวยงามแล้วก็มีความสามารถบ่ย่านกล้องบ่ตื่นกล้องมักในการแสดงส่งโปรไฟล์มาให้ผมเลยหรือส่งโปรไฟล์มาให้นี่เลยครับช่องของเพิ่นนะครับแล้วเพิ่นจะเอาให้ผมเลือกเองนะครับ ชื่อเพลงว่าหนุ่มไทยสาวลาวนี่แหละนะครับผมลองเองนะครับสนใจอยากมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ของผมเรียนเชิญหน่อยครับเล่นคู่กับปอบดำครับต้นฮักพรหมจันทร์นะครับฝากไปในเด้อครับพี่น้อง
เกี่ยวกับสองฝั่งโขงหน่อยเนาะ
เกี่ยวกับซองมังคมเป็นเพลงที่ดีมากนะเพลงนี้ดีมากนะครับ
ผมฟังน่ะม่วนครับแต่ว่าบ่ทันได้เปิดให้ฟัง
อ่า แมนนะครับอ่ะฝากได้เด้อครับพี่น้องครับผู้ใดคิดว่าตัวเองสวยงามอะไรปั๊บส่งรูปโปรไฟล์มาทางช่องของ ไอ้ไส้ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาคัดกันนักแสดงกันนะครับเร็วๆนี้นะครับข่าวดีแล้วพี่น้องครับแล้วพอกันครับโอ้ฮอด
ขอบคุณครับฮอดอ้ายไป
เรียเบิ่งหลอกก็หนาหน่อยครับเพื่อจะเศร้าครับคนยานลงมากำลังเฮ็ดปลา เจ็ดแปดตัว ลำนี้ โอ้ย้อนมายาวอีหลีซั่นเนาะ ฮึโอ้โต โอ้เข่าสองครับเออเจ้ยหัวหน้าน้อยครับโอ้น้ำก็แรงครับ มันเนี่ยเป็นน้ำมันจะเขาหลอดไหม้มาจากดูสิ ปลาปากปลาเอิญครับโอ้ดิ้นดาวๆเลยครับหัวหน้าน้อยวันนี้ แวะ แวะมา ดูแกครับทั้งเทิงบ่ได้ปานใดแล้ว ไปอยู่ กรุงเทพมัน เป็นจำนวนมาก หัวหน้าน้อย โอ้โตบื้นเขานาเรื่อยเนาะโอ้โต โอ้ถือว่าหลายอยู่ได้ครับเต็มดองๆอยู่ของหัวหน้าน้อยก็ดีครับ หน้าน้อย แต่ก่อนเป็นช่างฟ้าอยู่กรุงเทพครับ แก ไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากครับพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าเออพูดลาวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพูดได้แต่ไทย <laughs> ก็เลยช่วงนี้มีงานก็เลย มา อยากใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับหัวหน้าน้อยเลยลงมาใส่รอบอยู่ตามแม่น้ำโขงครับกิจการก็ทิ้งไว้ให้คนอื่นทำครับ แกไม่เอาอะไรเลยครับเพราะว่าแกเป็นคนติดดิน
มันมันกับโค้งมัน
<laughs> โอ้ ปลาเขาดีอยู่พี่น้องเอ้ย มันลงมาในเทิงก็เห็นแหละเจ็ดแปดตัวลงมาหันสองแต้มครับ เลยลูกพี่คันใดว่าจีสิบสองเอาไว้อาจารย์วิรัตเด้อเอาทุกปลาแล้วอ่ะ
อืมธรรมดา นี่หรอก
เราสิอันนั้น
จันหมดเส้นหมดแล้ว
แต่หยุดเราสิ มาตัดเขาอ่ะ
อืม
เออปลาเก็ตก็เอาไอ้หน่อยพ่อไหลอยู่เนาะครับอ่ะ ของผมมันบ่มีหยังหาแล้วล่ะนี่นะ <laughs> เบิด เบิดตัวอย่าง
ลมเพื่อซ่าน้ำมาพี่ปอนอนเพื่อปอนอน
เออเออ ช่วงนี้ เราก็เลาะริมฝั่งครับ ลงไปกับหัวหน้าน้อย ยก
นี่ของพระเจ้าอยู่หันนี่ของเฮาอยู่นี้
โอ้ นี่แหละครับเขาเอื่นรอบประสาน <coughs>
เราไม่ยกของปัน
หัวหน้าน้อยครับหัวหน้าน้อยจะยกอีกแล้ว ได้มาเนาะ
นี่จัด
โอ้มันเป็นตะเข่าอะเนี่ย
ว่าอื่นบ่เขาบ่ครึ่งเขาเพราะว่า
<coughs> ตอนนี้ลองเฮือลงมาก็หัวหน้าน้อยครับ ยามรอบมาครับเอ่อ คลิปนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผมสิติดอัน คลิปไว้หัวคลิป นี่แล้วครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวครับที่เป็น เอฟ ซี นาวินเกอินดี้ครับที่เขาว่าเบิงที่ ใครมีลูกหลานครับอยู่ทางสวรรณเขตเนาะอยากเป็นนางเอก เอ็ม วี ครับ ติดต่อมาได้ครับทาง ช่องทาง Facebook บ่าวไทยบ้านเดอะนาวินแกครับส่งรูปโปรไฟล์มาครับ เพราะว่าสิมีทีมงาน มาถ่ายทำ เอ็ม วี อยู่บ้านนาวินแกครับทีมงาน ไอ้ไส้ฝ่ายมีขะประธานห้าง ปอบดำนะครับ เพลงเพลงเกี่ยวกับมุกดาหารกับสวรรณเขตนี่แหละครับ ผมจะฟังแล้วม่วนครับ ผมสิปักไอ้วิดีโอไว้ เออที่เราประกาศตามหาไว้ทั้งหน้าคลิปตัวนี้แล้วครับหน้าคลิปยามรอบก็หัวหน้าหน่อยครับ ใครสนใจใครว่ามีความสามารถลูก ลูกเต้าเราก็ผู้สาวผู้บ่าวทั้งสปป.ลาวส่งโปรไฟล์เขามาทั้ง Facebook ผู้บ่าวไทยบ้านเดินนาเป็นแก่ครับผมสิส่งมาให้ทีมงานทั้งนั้นเบิ่งอีกเนาะครับเพิ่นอยากก็อยากได้คนแถวๆบ้านดอนเซงสวรรณเขตนี่แหละครับใกล้ๆเฮานี่แหละ แต่ติดต่อมาได้ครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมสิปักไว้หัวคลิปกับหัวหน้าน้อยครับ ตอนนี้ก็ยามรอบไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
สาวเรื่องแบบบ่เอาเด้อ
<laughs> ลูกร้ายวะ
โทษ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 
โอ้ โหโตปอด โอ้ประกาศหาสาวลาวแล้ว ป้าถือเลยหน่อยเออ โอ้ โหโถโหโถบักไงเลยครับ
สาวเลี้ยงแบะน้ำเอามากิน
โอ้ตู้ โอ้ตู้ ไม่ธรรมดาจริงครับว่าห้าผู้สาวอะไรครับเพราะหนาหน่อยมันป่า เออเจออยู่โอ้นี่แล้วพี่เนาะบัก สองโลเนาะสองโลเติมได้นี่นะ
นี่แหละสองโล
อืม อ๋อมันมันครับมันอ่ะ
ถ้าบ่หอดสองก็เอาตัวอื่นใส่น้ำ
เออเออ
หอดสอง
กะ
โทษโทษโทษ
โอ้โหโอ้โหมันโดดไกลเลยพี่ <laughs> โอ้ยหน่อยมันครับวันนี้ครับ โอ้ ประกาศหาตามหา นักเอกเอ็มวีครับมันเลยอ่ะ
ใครจะไม่เป็นนางเอก ผู้ บ่น้อยติ
<laughs>
ผู้หัวหน้าน้อย
เออ สายเลี้ยงแบะแหละ <laughs> แบะแบะที่ไอ้น้อยแบะที่เจ้าให้คอยเลี้ยงนั่นมันออกลูกหลายแล้วเด้เหรอ
เมาได้ติ
เอาเลยเขาปล่อยแล้ว เอา ลองไปก็หนาหน่อยเรื่อยๆครับโอ้ กล้วยเสียบแล้วครับหมอนี่ ใครต้องการปลาปลาปากช่วงนี้เขาหนาหน่อยได้ไล่ครับใครต้องการก็ ทักมาได้ครับ อันมือมันเข่าแล้วครับ
ถ้ามือมันถึง
<laughs> แต่ว่าก็ได้อยู่พี่น้องแล้วมือก็ได้อยู่มันมันก็แล้วแต่มือหน่อยเนาะ
นี่
และนี่แหละครับเราคนแบบ ติดดินติดน้ำเนาะไอ้หน่อยแต่เราจึงถิ่มกิจการเป็นบริษัทเฮ็ดฝ้าเฮ็ดโครงฝ้าไว้อยู่กรุงเทพเรา ให้ผู้อื่นดูแลครับเรา
บริษัทอสังหาริมทรัพย์
เราบ่เราละปลงหมดทุกอย่างครับมาอยู่ใส่ชีวิตแบบติดดินนั่นนี่ครับอยู่กับลูกกับเมียเราโอ้ หายากหากิน
แล้วมันเจ๋งไปบ่รอดเลย
อัน เอะไรคนเฮามันมักบ่คือกันแล้วครับตะกี้โอ้ยเงินเราเต็มเป๋าตลอดนะครับไอ้น้อยเออส่ำสิกินเหล้ากินเบียร์กับน้องนุ่งบ่เคยยาก
อืม
ช่วงนี้เรา มาอยู่แบบคันแม่นยาคูเว้าแล้วว่ายาคูเว้าก็มาอยู่แบบกรรมฐานนะครับ
เดาเบี้ย
<laughs> ปลีกวิเวก <laughs> บ่กินเหล้ากินเบียร์ครับช่วงนี้ ขอน้องข้อมูลหล่อหยอกกันเสือครับอ้ายชายครับหัวหน้าน้อยครับมาอีกแล้วครับ ฝากไว้ก็แล้วกันครับ ติดต่อเขาว่าเด้อพ่อแม่พี่น้องทางสปปลาวเด้อ ที่ได้เบิ่งคลิป นาวิเกอินดี้มื้อนี้ ยามรอบของหัวหน้าน้อยก็สิปักหมุด ไอ้ฝ้ายมีค่าตามหานางเอกไว้หัวคลิปเด้อครับพี่น้องเข้ามาได้ครับ
บ้าน บ้านนั่งนี่น้องพ่อยได้เนาะดังเนาะ
อืม มีบ่พี่ หึ่น หึ่น
เป่า
เป่า <laughs> เป้าหรือยังเนี่ย สายัน
โอ้ยสวยครับ
มันกัดบ่ยักกันนะ
โอเค
คันมันหลอดลงแล้วนะกัดปั๊บไว้นะ บึ้ม อือ น้ำขึ้นให้รีบตักครับ มันมันแต่ผม <laughs> ไหลปลาวะเหรอพ่อ อะไรนะผม
ได้บ่ปลาหม้อ
บัวแล้วเขาบัวได้ใส่บุนี่นะ ข่อยลงมันซองเบิงแต่มองอันนั้นซื้อมองใหญ่ข่อยซื้อมีจัดแต่ผมเลย ได้บ่
บ่บ่ บ่ถือบ่หาเสียงมองปลาหม้อน้อยๆก็ดิ
ปลารอบเด้
ปลารอบบ่ทันได้ยาม
โอ้ มันถือว่าเครื่องใหญ่บ่จัก
โอ้มี
มันคือใสอยู่เนาะ โอ้ย โอ้ย เต้นดีโว้ย
โอ้ยตัวใหญ่นึงเฮ้ย
สองโลเด้อเจ้า
มันยังต่ำปลาไป
ปลาปากกันน้อยมันติดหรอก เฮ้ยโอ้โหดูเออเอาอันนี้มาเทศเลยโอ้โอ้ครับเออเอาไปรถมาฝากเลยหน่อย
บ่โดดอีกบ่จากตัว
โดนอู้ครับหางแดงครับวันไหนหน่อยโอ้ดูปลาเคึงเข้าครับ เออหางแดงออกเออ หางแดงเขาอันนั้นออกโอ้เสียใจว่ะพี่ที่อันนั้นออก
โอ้ย จะทำตัวใหญ่กว่านี้อยู่
บอกแล้วอันอันมันเฮียไปนะไม่เสียใจ
บ่หยวนยวน
เนี่ยยวนถือว่าย้อนย้อนกัน โอ้ครึ่งเขาครับ หน้าน้อย เอาหน้าน้อยยกยกยกโซ่เออปีนไม้ ยกยกเออ
โอ้โดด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 ไปเลย
เออ รุ่นสองโลกว่าอยู่แล้ว ก็ครึ่ง
โอ้ ปลาไม่เหี้ยไม่เปลี่ยนไปเลย
ปลาได้เหือแล้วเต้นไป ปลาปลาก็เต้นลงมันยกขึ้นมาว่าเครื่องเขาพอดี ยนยวนแล้วนะ คันว่าแต่ว่าเครื่องกระยานนาเซาอยู่เนาะ โอ้ยปลาปากแล้วมันก็หันคักแต่เอาขึ้นเรือมาเต้นดูเศร้าเว้ย
เอ้ยป่าบ่เคยเต้นออกจากเฮือจักเทื่อเฮ้ย
โอ้ มัดไว้เด้อมันเต้นอีกแล้ว ปลาเครื่องอะ
คือบ่เต้นคน
มันนานเนาะ โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับวันนี้หัวหน้าน้อย เอียงอีกแล้วครับเอียงอีกแล้วเรือ เออปลาเครื่องครับ เข้ารอบหางแดงกันละ หางแดงกันละหน้าน้อย
บ่ค่อยขาดปานใดเด้อหลัง
นะหางแดงครับหัวหน้าน้อย บึมบัมบึมบัมเลยยกขึ้นมา สู้เป็นสู้ครับ โอ้ยัดลงอีกยันบ่ลง <laughs> หลังหมานเราครับหลังเนี่ย จวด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 